วางเจียวางได้บ่
เอาลองเบิ่งบ่ได้
เอาเด้อ
คันบ่อยากอยู่แม่นบ่แตกมันบ่
ฮันออนใน
ไหนล่ะข้างในล่ะ
บ่เอ้ย
เด้ถือว่าไข่เด้อทุกคน
ข้างในไหน
ไข่กับปั่นเขา
จ้าถึงช่วยดอสมุนได้เด้อ
โยนได้ไหนเลย
แนวมัน คือป้านะมัน แม่นบ่ได้บ่คักแห้งอบไปก็คักมาย่อ มันแห้งมาใส่ตำบักหุ่งมันแห้งแซ่บ
ย่อสองอันเลย
ตำรวจ
สองอันเลย
เอากลับทักทายสบายดีขอยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวลำเงีนวิถีชาวบ้านคือเก่าอีกนะทุกคน ก็ถือว่ามื้อนี้กะบ่าวมาแบบ สีเกียมหาพืชนะแบบคนเสียชีวิตในบ้านเนาะ ก็เอาตามประเพณีบ้านเฮาเลยนะ ก็ถือว่าจังหวะแบบ
วางนี่นะวางนะเฮ้ย
ชนเผ่าบูนะทุกคน ที่ได้สิเชียงไข่ก็ได้ นี่เฒ่าแก่เพิ่นนะ ให้เฒ่าแก่กำลังสิซอกหาสถานที่ว่า บ่ได้สิเหมาะสมแล้วก็สิเชียงไข่นะ ถือเพิ่นสิโยนไข่นะ นี่ได้เนี่ย ถือว่าพ่อใหญ่คนนี้ละเนี่ยสิโยนไข่
กี่ได้
ถือว่าป่าช้าหมดนะทุกคน เป็นป่าของป่าช้าหมดเนาะ
พระเกตเดียว นี่พระเกตนี่
เงินเก็บหัวหนาม
วางจีวางจีวางได้บ่
เอาลองเบิ่งบ่ได้
เอาเด้อ
คันบ่อยากอยู่แม่นบ่แตกมันบ่
ฮันออนใน
ไหนล่ะข้างในล่ะ
บ่เอ้ย
เด้ถือว่าไข่เด้อทุกคนไข่กับปั่นเขา
ข้างใน
จ้าถึงช่วยดอสมุนได้เด้อ
โยนได้ไหนเลย
เอาเด้อ
แตกบ่
แตกว่ะ
บ่แตกนะ
แตกเลยนี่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 
ใช่ ยันว่าบ่แตก
ใช่
คันบ่อยากอยู่เลยบ่แตกเนาะ เอาบอลนี่แล้วมาเนี่ยคันว่าเชียงแตกนะ
หนึ่งชามันนะ
ถือว่าคันบอลแบบมันบ่อยากอยู่ถือบ่แตกได้ทุกคนตามเขาเคยเห็นแต่ก่อนนะ อันนี้คืออยากอยู่แล้วว่าจ้ะ เพราะว่าเอื้อยน้องของเขานะอยู่แถวนี้เลยนะทุกคน เอาไปมันตัดไม้บัดนี้
มาได้ไง
ถือคนก็หลายนะ ไปคนปลาก็ตัดไม้บัดนี้
ผ้าพี่น้องเอ้ย
เอา
มีผ้าเบิดนี่เขาไปขุดมันมาแล้วผ้า
ว้าวอะไรกัน คือว่าเวียดกับมาขายอยู่ป่ะ ไปเฮาย้ายกันปะบ่ได้พวกจักก็จักปะ ปะ ก็คือเป็นชนเผ่าของบลูนะทุกคนชนเผ่าบลู ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ได้ เพิ่นบ่ได้มีกองพรได้ แบบว่าเฮ็ดก่อเฮ็ดหยังนะเพิ่นก็สิเอาแบบ เลือกไม้เอาตาม แบบบุโบราณเลย เพิ่นสิเอาไข่เชียงแล้วก็ สิตัดไม้แล้วก็มากองนะ ก็ถือว่าบ่อนตัดไม้ก็ไกลเติบเลยทุกคน บ่อนกองพรก็อยู่พี่ ถือว่าเฮาก็กำลัง ถือว่าเพิ่นสิเอาตามแบบจุ่มของพี่น้องนะทุกคน นี่ ถือว่าพี่น้องของ ไผของมันนะ เพิ่นก็สิไปเอาเลือกเอาจุ่มเดียวนี่ซะ ใกล้เติบเรามุงตัดใหม่นี่
หอดเนาะ เห็นเลยบ่
มีหยัง
จักเขาเก็บแล้วเขาจะค่ายทั้งผ้าทั้งคกทั้งทั้งกระดับผอกกระดับผ้าเก็บใส่กระสอบ
แล้วนะ
อ่า
วัยรุ่นคู่มือนี่ ฮะเป็นหยังเว้ยนะ
น้ำมันซ่อม
เขาเก็บแล้วเนาะบ่ได้ยังในของในภาษาเขาคู่มือนี่
ขายให้เวียกมันเนาะ
นับแต่พี่ยังบ่ได้ยัง
เบิ่งว่าฝุ่นอันเขาว่า
ช่วงเขาว่าช่วงย่างข้างหาชื่อหมอรุ่นเก่าหัน ได้ของที่บ้านได้เลยว่าได้
หลายแล้วแต่พี่ประชา
เอา ปอตัว ไอ้ที่จริงหมูเนาะดังตะแบดเนาะ
<laughs>
หมอบูหานบางหันเนาะ
อะไรจริง
โอ้ เขาหาอยู่ใช้ของดีหาตามพี่ภาษาปัด
แม่นแต่พี่ประชา
เขาฉลาดเด้เอาแกงทิ้ม
มีครบหมด ของเก่าของแก่
ของบูหานหันเอาไปทิ้มบางหันไปจับ
<laughs>
คนเงินห่างก็ไป
โอ้เป็นเงินกีบเก่าเลยทุกคนเห็นบ่ เป็นเงินอันนั้นนะเงินหัวน้ำนะเพิ่นใส่ในมือคนตายนะ ถือว่าเป็นของโบราณนะเพิ่นสิให้แบบผู้ตายนะทุกคน เป็นหมอเป็นหยังของอันนี้ก็ถือว่าสมัยนี้แหละครับ สิมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะทุกคน มันก็สิมีเนาะแต่ละบ้านก็มันก็อันนะเก็บไปขายไปซะ เป็นของเก่าของอย่างเพราะว่าเป็นราคาได้ดูนี่เนี่ย เขาสิเก็บไปขายได้เริ่มบ่อยากเห็นแล้วตามภาษานี่ของแบตดีๆนะของแบตของเก่าของโบราณ นะ
มันใจเลิกเลย
เปียง
แต่ก็มิดเอกของกระหมู
เออ กันเอาของคนใต้บ่เป็นใจเนาะลงๆลืมๆแม่นบ่
เพื่อพง
โอ้ เออนั่นเนาะไปจุ่มไปจุ่ม โอ้พอแล้วนี่คือสิเมื่อยแหละเฮ็ดน้ำมันในเบิ่ง ย่างจนสิอ้าปากได้บ่ <laughs> มันแดดเนาะ ก็คือมีแต่บอนคนตายนะทุกคนบอนกองพอนนะบอนที่เพิ่นเผาคน เสียชีวิตโอ้แม่นหมดแล้วแถวนี้ ที่เป็นกระโตกเป็นหยัง บ่ป่าช้าแต่มันเป็นแบบแต่สมัยเก่าโบราณนะทุกคน นี่มีวิทยุผู้ใด วิทยุก็มีได้เนี่ยคือสิผู้เฒ่าเนาะนี่เนาะ แม่นบ่ คือสิผู้เฒ่าเนาะ มีวิทยุพร้อมนะ ถือว่ามีวิทยุพร้อมนะมักฟังวิทยุเด้อเพิ่นผู้นี้เนี่ย <laughs> ผู้เฒ่า ดูว่าช่วยหนูพรบ่แม่นบ่ เพิ่นน่ะมักฟังวิทยุนะเพิ่น มีคกมีหยังเห็นบ่ทุกคน เป็นหมอเป็นหยังเอ้าไป ไปพี่เจ้าแหนงมาเอา โอ้โห ย่างหอมได้ โอ้เฮ็ดงามมันก็ทนบ่บ่นี่ <coughs> มีแต่กองพอดเลยทุกคน มาเข้ามาใกล้ๆเราลัดเอานี่โลด ลัดเอานี่โลด ซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือ
ปูนอยู่ตะวันจอดจอตาอันไห้ เบียมัดกันเลย
เบิ่งเพียงบ่ปุ้ย
เจาะแว่นมา
เจาะก็ตะเตะไผอันน่ะ
เอ๊ะเริ่มอายแล้วเด้
ไผอันเถอะ อะไรกันนะเกะกันนะง่ายไปทำ
จอดลงมายามนี้แหละเป็นน้ำเนาะเฮ้ย
ฮะ
มาละ
แนวมันนะ
กบตาสักเ
ยาม เป็นน้ำ
อ้าว2024 ปะจตีนะ
อันที่ตา บ่นูกันรัง
ปะจตีเวปะจตีนะ
เวเวเวตบายตะ ไปนะโปนะตะ
ไปไปไปพากันเข้านักนะ
ไปนะตาม
ไป
ตอนคาจะเนื้อมอนเอ้ย
บอลจะลาดูไป
บานะอันริตังโพอามาอะไรมานะ
ถือว่าหาเอาผู้วิชาการเนี่ยได้ให้กล่อง เอาแบบผู้ชำนาญเนี่ยได้
ได้ลูก
โตก็เก่งเงินบ่
ยังกองได้
ไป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 เข้าไปไปกำลังหันกำลังแหง แนวนั่นบ่ เท่าบ่ได้แหงเต็กเนาะเท่า ว่าดอกว่าเตะหมุน
ขันเกิดจะเบียไว้ขันเกิดเด้อ ต่อจักหนึ่งซอ
กล้องก็วิชาการเลย
มาแล้วมาเช็คอะไรก็บ้านเลยมาเช็คเรื่องรางบ้าง ก็ได้สิริสนัง บ้านเราสิริ ปลาไหนล่ะนั่น
อย่าไปบอลจะกระบอลละเฮ้ย
สูงเติบเลยนี่คือสิพ่อแล้วแต่ว่าเนี่ย พ่อเนาะ
จะบ้านหลังบ่
เพียงเอิกนี่
น้องช่วยไม่ได้หรอก
เด้ ก็ยังบ่ได้ใส่หมดแล้ว
ข้างรถจอด
ตรีลงตรีนู่น
แล้วอันใดการห้องเฮือนี่
ทางที่ให้ลง
ไป
โอ้เก็บใส่สอบข้างในแต่เฮ้ย ลึกนี่เนาะ จังหวะแล้วนี่เด้อนี่
ระวังเขาไปนำมาคืน
จังหวะแล้ว
เอาก็เอาผู้เดียวเลยมา ปีนไปปีนมาเนี่ย
เก่งเลยเนาะ
ทำกะเพราลิงแล้ว ในโทรศัพท์มันเด้
ไปซังอันนั้นน้ำกินบ่วางนะ
น้ำกิน
น้ำกิน แม่นเหล้าเบิ่งคือเหล้านะ
เราก็น้ำกินน้ำ ว่านะ
กำลังอยากนำเลยพอดึกเรานะพอดีแล้วล่ะ หงายหลังรถ
อ้าวแล้ว ผู้ละคนนี่ อยากกินน้ำกินข้าวอะไรอยากกินน้ำ
อืม
เอาน้ำเคี่ยวไปกินก็ยังบ่แล้วเขา
บ่แล้วมันบ่แม่นน้ำเนาะ
หักน้ำกันแต่บ่จังได๋มันบ่เข้าสเปค
มันคนละน้ำเนาะ
บ่แล้วนะครับบ่กินน้ำทาละลาย
แนวมันนะ คือสิหลายแล้วอ้าวก็ถือเฮาก็ เฮ็ดพืชได้ทุกคนก็ถือว่าแล้วนะ บัดนี้เฮาก็สิกลับอ้อยไปใช้บ่อนที่ว่า บ่อนเฮือนคนเสียหั่นว่าจ้ะ เอาเด้อเมื่อเด้อกับวันบ่นอนเด้ออยู่มือเฮือนมือสาดเลยจะไปอยู่บ่อนที่ปราสาทนาเหียว เอาไปบ่ได้กลับได้ ก็ถือว่าฮอดบ่อนที่เฮือนคนตายแล้วทุกคน กินข้าวได้บ่ได้ เอากินข้าวปะ ไม่ยังกันในแกงป่าบ่ ปลาเด่นเนาะเอา แกงปลาแกงไก่พร้อม บวงนี่แล้วเนาะชิญาติกัน <laughs> ตีกันย้อนบวงไปเนาะ <laughs> เอา
ไปมาหมู่พวกจับถ้วยแล้วหย่อไว้
แกงปลานิดนะ หมอหนึ่งได้บวงหมอหนึ่งได้ถ้วยเนาะ เอาเด้ เอา
ปลาบ่
แกงปลานิด
ลองนำบ้าอะไรกับปตะ
เอาได้บ้านบ่กินบ่เอ้ย
ต้องโบราณ
เอา อร่อย
ไอ้เอาจะเปิด
ไปจะเอาศพก็ตอนเต้นลง
มาเด้อในบ้านเด้อ จะได้บ่เบิดในบ้านก็เว้นเด้อ <laughs> กระตกต่างหากแซ่บบ่กินผู้เดียว <laughs> ให้กินผู้เดียวแล้วกระตกต่างหาก
จับกอบให้กากิ
โอ้ยว่ากินกินกินก็
กินขาวเนาะ เป็นเฮดด็อก นี่โอ้ตัวแสบนี่
ครับ
บ่
<laughs> เอาปองลงรถเอาเด้อเข้ามาเอ้ยเข้ามา เอาได้กินแล้วเป็นของเฮาได้บ่เนี่ย
มันก็จำด้วยล้ำตัวนี้
บ่เป็นกินไก่ได้ละป้าก็มี
ป่าเนาะ
โอ้ไก่ลาดเด้อ
เดี๋ยวจะรอยปานเจ้าเอ้ย
ฮะเด้มีบวงได้เด้อ โอ้คักคักคักบ่เด้อ อย่าละเบ้อ เข้ามาแล้ว
แม่เอ้ย กินแลนเข้าแลนแลนออก คันแลนเข้าเอินไปเอินปิดละ
เขา ตัวนั้นได้ครับ แต่นี่บอก
แหงแลนเขา ก็ตัวนั้นแหงแลนเขา
อย่ามันเนาะ อยู่นำจิตใจแพมัน
จำเสร็จ เฮ็ดบ่ได้ให้จำเนาะ
แนวมันนะ
จำนั่นนี่จำเรื่องให้นำเขา
ของแนวมันแซ่บ เห็นก็โอ้ยันเหม็นเหม็นบ่ได้คัก แนวมัน คือป้านะมัน เหม็นบ่ได้บ่คักแห้งอบไปก็คักไม่ย่อ มันแห้งมาใส่ตำบักหุ่งมันแห้งแซ่บบ่ว่า
บ่ได้ตัวนั้นก็มันบ่แซ่บ
โอ้ ตามหาโลดครับ ก็ถือว่าทำการแห่ไปนะทุกคน ไปอันนี้รถพวกที่ว่าเพิ่นขายศพบริการเลยนะทุกคน ก็ถือว่าพอดภาษาได้ทุกคน ก็ถือว่าเพิ่นก็เสียชีวิตย้อนผู้เกี่ยวย้อนพยาธิของผู้เกี่ยวเองนะทุกคน อายุก็ประมาณอยู่40กว่านี่แหละ อันนี้ก็ลูกสาวเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทุกคน อันนี้คือพวกรถบริการแบบเพิ่นขายศพแล้วเพิ่นบริการเลยนะ เอาเข้าไปดู
เข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไป ปาได้ชูรถเวิน ปาได้ชูเยรถ
ถือว่าเป็นเพศชายทุกคนนะ
เป็น
เหยียบตีนก็เด้อ เขาได้แต่มันสูงมันยากมันเลี้ยวยาก
แต่บัดถอยหลังเขา
พอมันคดเด้
ยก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 สูง
ยกขึ้นตะพี่ ยกให้มันขับไม้ขับไม้ ย่อขึ้นก่อน เราได้ไม้แต่มันขับ
ขึ้นอีกขึ้นอีก โอ้ยรอแต่ต่อ ทางนั้นทางนั้น ทางนี้ไปอีกได้
เอาขึ้นไปกวบนะ
ใส่หมดเลย
ก็เขาเด็ดเพิดได้ เพื่อส่งดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตนะทุกคน เฮ็ดอะไรก็ เฮ็ดก็ขึ้นสวรรค์สันผา
โลเวท
อย่าไปโจดได้
เดี๋ยวได้ให้ได้มาจะพูดได้
มันแลนเราได้โจด
อะไรตาอืมล่ะมีอะไรล่ะ
โจดมันแลนเราได้โจด เบิ่งได้โจดเบิ่งจังหวะได้
ข่าวใดเขาออกก็ได้
ยังบ่ถึงยามมันบ่ทันแล้วได้
คนนอกก็ได้
จะมืออะไรไว้ ต้องแทงมุบเยอะเดี๋ยวจองได้นี่แทงไม่ได้กัดจูกี่ได้
<laughs>
จงแทงจกเติร์ดเอาไหน
ใส่กลางพีหันด้วยมัดเลย ปะเซ็กนี่
เฮ้ยจงมีเด้อจะมาประมาณเด้อ
พอจงไว้ได้จงไว้ได้
พอก็น่าเฮ้ย จงมีกันอันเมียนเลยจงน้องเนาะ
จงไว้ได้อันนี้เด้ ยับบอกกระตุกน้ำมัน
มาดูดอกน้ำมันเฮือนนี่
đâu sẽ riêng đây phụ đây
บ่แน่ได้
chụp trốn đấy.
น้ำมันผสมเพิ่มกระตุกน้ำมันตามใช้จักริดหนึ่ง
ชมจะเรานะ
เอาแม่นะ
บ่ยานดอกเขาเล่าเอ้ย
โอ้ โอ้ยดู เหนียว
ยานเฮือนเนาะ
อย่างตัวใหญ่ได้หรอปะเนี่ย
บาดเดียว
โอ้
ต้องเดียวเนาะ
มัดแล้วบ่ปะเนี่ย
ฮะไปโจดบัดนี้มัดบัดนี้
มัดแล้วเนาะปะเนี่ยเอาปะเนี่ย
ไปเขาไปจูดล้นไผ่กับไผ่ กับไผ่ต่อยไผ่
นี่แหละ แล้วได้ทีไทยคุณนะ
จนมันเป็นรถหัน
มันเล่นเขาเองเนาะ
เอ็ด
ทางนี้แหละจุดไปกินมาเล่นมันลมพัดไปพุ่นเนาะ กำปลาใจนี่มันจ้องตัวรถ
จองนี้รถ
โอ้ยเต็ดมันตกอยู่กันงาน
อันอูเตอะไทย อย่าพูดได้เฮ้ย อย่าพูดไป
เอาเลยอย่าพอแตกได้โทรศัพท์ เอาเจ้าคอยเดี๋ยวก็คอย <laughs> ไปไปถ่ายอยู่นอกไป
อย่าออก
ยันลูกปืนยังแมงนะ
ลองเจ็บ ปอลองไว้ลองไว้
ไปออกก่อนออกก่อน อย่าลูกปืนได้
ไปลงไฟก็ไปใช่ไปทำงาน ไป
มาหาง
เชียงหยอกเชียงยาก็ไปใช่ ไม่ต้องทำงานลูกเดียว เฮานี่จะน้อยจะรู้ว่าไปทำงานจะน้อยไปเฮ็ดเวียกทำไห้ทำนาไปให้ไปชวน
คนจัดชื่อได้ ลายความเว้า
เก็บความเขามาบอก มันเด้อเฮาบุ้ยความบอกเก็บเอา
<laughs>
เฮาเก็บเอาความเขามาเว้าอยู่เฮา
ก็ถือเฮาได้มาแต่พี่ประชานะทุกคนก็ถือว่าเป็นการจบพิธีได้ปะเนี่ย เอานำขี้เมนนะใส่หัวไปเนี่ย ผู้ที่ไปมาแต่พี่ประชานำขี้เมนนะ เอาฮอตเอาฮอตใช้มือนะ เอานำขี้เมนเอาอยู่ดีแม่งเด้อเอา นำขี้เมนได้เลยเอาเด้ เอาบ่เนี่ยเมื่อ แล้ว ก็ถือเสร็จพิธีเฮาก็สิได้กลับไปทุกคนต่อกลับลาพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเอาบ๊ายบาย